ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิต ฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอ
การเดินทางแห่งความรัก ของคู่นี้ถึงความสำเร็จวันนี้กับงานมงคลสมรสที่ท่านมาร่วมยินดี ขอเสียงปรบมือพลังแห่งความรักนี้ต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
หลงตัวเอง เพราะว่าแต่ก่อนนี้เขาพูด บ้านไม่มีฝา ผมว่าถ้าแค่มีผัว ต่างคนต่างช่วยหาทนาย ผมว่ารอด อันนี้ใครไปช่วยมันแม่ก็หนักมัน แม่มันด่า โอ้โหด่าอย่าง มันไม่มีอะไรหรอก เพราะว่า ทั้งสภาทั้งทนายตั้ม
เป็นความสุขและความงดงามที่สุด วันนี้ขอพลังใจจากฝ่ายเจ้าสาวน้องฟางของเราดังๆหน่อยครับ
ที่ว่ารอดรอดมันไม่รอดหรอก หรือมีสิทธิ์รอด เออ เพราะทนายก็เก่งๆเลยเนาะ
อีกสักหมื่นหน อีกสักหมื่นครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชี
มันตายเพราะเส้นผมเอง
ฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอ อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง
เพราะความยโสมัน
คนนี้
ทำให้มันเป็นอย่างนี้
กี่ร้อยเรื่องราว
โอ้โห กลายเป็นคนละคนเลยอะ
ฉันช่างโชคดี
แล้วเห็นไหม มามาบอกด่าล้วงแต้มกับด่าไอ้ข้างหลังเนี่ยโอ้โหด่ายังหยาบเลยอ่ะด่าตำรวจอีกอ่ะ
เป็นความโรแมนติกมากๆนะครับในการเปิดตัวคู่บ่าวสาวอบอุ่นไปด้วยเพื่อนๆนะครับที่
เออ
โรยกลีบกุหลาบต้อนรับในช่วงของทางเดินเส้นทางแห่งรักนี้
น่าจะถอนประกันซะ
อบอุ่นและสวยงามมากๆนะครับ
เออ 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 ต้องกราบขอโทษเป็นแถว ไอ้ว่า
ขอเชิญก้าวเดินขึ้นสู่เวทีแห่งรักด้วย
ของจริงอ่ะ
พี่นอด
กันครับวันนี้บนความงดงามที่
พี่นอด สคริปต์สคริปต์เตรียมไว้ยัง
พร้อมเพรียงไปด้วย
สคริปต์สคริปต์
เพื่อนๆของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับรอวันที่สมหวังแบบนี้รอความสุขที่สมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะแยกเป็น
ดีใจกับคุณฟาง
YouTube ต่างหากเลย
แล้วก็ดีใจกับ คุณแจ็คด้วยนะครับ อีกสักกี่ครั้งอีกสักกี่หนฉันก็จะเลือกเธอคนคนนี้อยู่เคียงข้างเสมอไปนะครับ เป็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่นะครับ
ไม่เกี่ยวกับลุงพลเนอะ
นี่แล้วคอมเมนต์ พวกไอ้ที่ไปอยู่กับ
อบอุ่นและสมบูรณ์ที่สุดนะครับนั่นคือเรื่องราวความรักและความสุขที่ทุกท่านได้ชมช่วงของการเปิดตัวต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยความอบอุ่นและมีความสุขที่สุดจากเพื่อนๆเจ้าบ่าวเจ้าสาวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคู่บ่าวสาวของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
เรือนี่แหละกันตลอด
งดงามมาก